สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับผมให้ความสนใจแล้วก็เกิดความสงสัยกับคำถามนี้มากนั่นก็คือในประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมีกองกำลังติดอาวุธอยู่กี่กลุ่มและแต่ละกลุ่มเนี่ยมีพื้นที่อาณาเขตการปกครองกว้างใหญ่ขนาดไหนซึ่งอย่างที่เราบอกไปนะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมาเนี่ยนะครับผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้ากลุ่มเลยแต่นั่นเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าทุกกลุ่มจะมีกองกำลังติดอาวุธเป็นของตัวเองหรือบางกลุ่มเนี่ยอาจจะมีเพียงแต่เป็นกลุ่มเล็กๆมีนักรบอยู่เพียงหลักสิบหลักร้อยอันนั้นเนี่ยเราจะขอไม่นับละกันเราจะมาดูกันนะครับผมว่ากลุ่มใหญ่ๆเนี่ยมันมีกี่กลุ่มและทำความรู้จักพวกเขาอย่างคร่าวๆนะครับผมว่าพวกเขาเป็นใครชาติพันธุ์ไหนนะครับผมและกำลังสู้อยู่กับใครบ้างเพราะไม่ใช่ว่าทุกกลุ่มเนี่ยนะครับผมจะมีศัตรูร่วมกันคือรัฐบาลทหารนะบางกลุ่มเนี่ยนะครับผมเขาสู้กันเองหรือบางกลุ่มเนี่ยเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันทีละกลุ่มนะครับผมแต่เราจะไม่ได้เรียงนะว่ากองกำลังไหนแข็งแกร่งกว่ากองกำลังไหนด้อยกว่าเพราะเรียนตามตรงว่าเราก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับผมว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกองเนี่ยมีจำนวนทหารอยู่เท่าไหร่มีความมั่งคั่งขนาดไหนโอเคนะครับผมเรามาดูกันที่กองกำลังแรกที่เรียกว่าเป็นกองกำลังหลักนะครับผมที่กำลังสู้กับรัฐบาลทหารของพม่าอยู่ในตอนนี้และมีจำนวนสมาชิกเนี่ยนะครับผมมากที่สุดอย่าง พี ดี เอฟ หรือ People's Defense Force กองกำลังป้องกันประชาชนที่เรียกได้ว่าเป็นกองทัพนะครับผมอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับรัฐบาลคู่ขนานอย่าง เอ็น ยู จี หรือก็คือรัฐบาลประชาธิปไตยของเมียนมากองกำลังนี้เนี่ยเป็นกองกำลังที่เริ่มต้นขึ้นมานะครับผมจากการประท้วงในหัวเมืองต่างๆทั่วเมียนมาโดยเฉพาะนะครับผมในเขตภูมิภาคที่เป็นพื้นที่ของรัฐบาลกลางทำให้เมื่อกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยนะครับผมได้แปลเปลี่ยนกลายมาเป็นกองกำลังติดอาวุธเนี่ยทำให้พื้นที่ปฏิบัติการของ พี ดี เอฟ เนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศโดยประสบความสำเร็จที่สุดเนี่ยนะครับผมคือภูมิภาคซาไกที่อยู่ทางตอนเหนือของมันดาเลและเนปิดอร์โดยที่ในแผนที่ที่เราเอามาโชว์เนี่ยเป็นข้อมูลของปีที่แล้วนะปัจจุบันเนี่ยนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ เนี่ยก็สามารถยึดพื้นที่มากขึ้นในภูมิภาคและรัฐต่างๆทั่วเมียนมาโดยที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับผมและเป็นพันธมิตรกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่างๆเช่นเดียวกันต่อมานะครับผมคือกองทัพอารักันหรืออารักันอาร์มี่ในชื่อภาษาไทยเนี่ยนะครับผมเราอาจจะเรียกกองกำลังนี้ว่ากองทัพยะไข่ตามชื่อเลยนะครับผมเป็นกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ยะไข่ที่มีพื้นที่ปกครองอยู่ทางฝั่งตะวันตกของพม่าอย่างรัฐยะไข่และรัฐชีนทางตอนใต้กองกำลังอารักันเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในกองกำลังที่เข้มแข็งที่สุดในเมียนมามาเป็นเวลานานนอกจากนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มสามพระดอนภาพที่เพิ่งจะทำปฏิบัติการสิบ ยี่สิบเจ็ดไปเมื่อไม่นานมานี้ต่อมานะครับผมเป็นกองกำลังเพื่อนบ้านของกองทัพยะไข่อย่างกลุ่มต่อต้านรัฐชีนซึ่งกลุ่มต่อต้านรัฐชีนเนี่ยนะครับผมจะมีอยู่สองกองกำลังใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือ Chin National Army และ Chin National Defense Force ที่เพิ่งถูกก่อตั้งมาใหม่ในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ซึ่งกองทัพแห่งรัฐชีนเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในกองกำลังขนาดใหญ่นะที่มีจำนวนสมาชิกนะครับผมหลักหมื่นถึง สองหมื่น พื้นที่ปฏิบัติการหลักๆเนี่ยนะครับผมก็แน่นอนอยู่ในรัฐชีนที่เป็นพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์หลักอย่างกลุ่มชาติพันธุ์ชีนนั่นเองนะครับต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่กำลังต่อสู้กับกองกำลังต่อต้านของรัฐชีนอยู่นั่นก็คือกองทัพปฏิวัติโซมีกองทัพปฏิวัติโซมีเนี่ยนะครับผมเป็นกองกำลังของชนกลุ่มน้อยชาวโซมีนะครับผมที่อาศัยอยู่ในเขตทางตอนเหนือของรัฐชีนโดยที่เป้าหมายของพวกเขาเนี่ยก็คือการรวมกลุ่มนะครับผมชาวโซมีและแยกพื้นที่ปกครองตัวเองออกมาจากรัฐชีนนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อยอีกทีนึงต่อมาอีกหนึ่งกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างกองทัพเอกราชกะชีนหรือ เค ไอ เอ นะครับผมกะชีน Independence Army ก็เป็นกองทัพนะครับผมของกลุ่มชาติพันธุ์กะชีนในพม่าตอนเหนือมีฐานปฏิบัติการหลักนะครับผมอยู่ที่เมืองไลซาชายแดนติดกับประเทศจีนซึ่งเรียกได้ว่ากองทัพกะชีนเนี่ยนะครับผมเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดและได้มีส่วนร่วมนะครับผมกับการต่อสู้กับรัฐบาลกลางของพม่ามาอย่างยาวนานซึ่งกองทัพกะชีนเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรของ Northern Alliance นะครับผมหรือพันธมิตรทางตอนเหนือที่ประกอบไปด้วยกองทัพอารักันโกก้างกองทัพตะอางซึ่งอารักันเนี่ยเราได้พูดถึงไปแล้วเรามาดูกันที่กลุ่มโกก้างกันต่อซึ่งเรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับผมปฏิบัติการทางทหารของโกก้างเนี่ยกำลังฮอตฮิตเลยกลุ่มโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ นะครับผม Myanmar National Democratic Alliance Army คือกองกำลังติดอาวุธนะครับผมของชาวจีนโกก้างพูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมก็คือชาวพม่าเชื้อสายจีนที่อพยพเข้ามาในพม่าตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันสองร้อยโดยที่พวกเขาเนี่ยนะครับผมมีความต้องการหลักเนี่ยในการสถาปนานะครับผมพื้นที่ปกครองตนเองหรือโกก้าง Self Administered Zone แยกตัวออกมาจากรัฐฉานในเมียนมาโดยที่กองทัพของพวกเขาที่ใช้ชื่อว่ากองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาเนี่ยอาจจะเป็นกองกำลังที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่สักเท่าไหร่นะครับผมแต่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในกองทัพนะครับผมที่มีอาวุธครบครันและทันสมัยมากที่สุดเพราะได้รับการช่วยเหลือจากประเทศมหาอำนาจเพื่อนบ้านนั่นเองต่อมานะครับผมอีกกลุ่มสมาชิกของ Northern Alliance อย่างกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางหรือตะอาง National Liberation Army เป็นกลุ่มติดอาวุธของกองกำลังชาติพันธุ์ตะอางนะครับผมหรืออีกชื่อเนี่ยอาจจะรู้จักกันในนามของตะอ้องหรือกลุ่มชาติพันธุ์ปะลองซึ่งจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ขนาดเล็กนะครับผมที่เป็นชาวมอญเขมรอาศัยนะครับผมอยู่ในโซนรัฐฉานทางเหนือซึ่งถ้าพูดกันถึงพื้นที่รัฐฉานเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ฮอตโซนนะครับผมของในเมียนมาเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ประกอบไปด้วยชนกลุ่มน้อยอีกหลากหลายกลุ่มที่อาศัยอยู่ร่วมกันเพราะจะเรียกได้ว่าพื้นที่รัฐฉานเนี่ยนะครับผมเป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมียนมาเลยก็ว่าได้เพราะนอกจากโกก้างและกลุ่มตะอ้องแล้วเนี่ยยังมีกองกำลังของชาวไทยใหญ่ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีจำนวนประชากรเยอะที่สุดในรัฐฉานแล้วซึ่งกองกำลังติดอาวุธของชาวไทยใหญ่เนี่ยนะครับผมก็ถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันที่ทะเลาะกันเองด้วยนะครับผมนั่นก็คือกองทัพรัฐฉานทางตอนเหนือและกองทัพรัฐฉานทางตอนใต้โดยที่ทางตอนเหนือเนี่ยนะครับผมจะใช้ชื่อว่า Shan State Progress Party ส่วนกองทัพทางใต้เนี่ยนะครับผมจะมีชื่อว่า Restoration Council of Shan State ก็เป็นสองกองกำลังนะครับผมที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยรบกันอย่างดุเดือดแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมณวินาทีนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะจับมือกันเพื่อสู้กับรัฐบาลทหารพม่าอยู่นะครับซึ่งนอกจากที่เราพูดไปเนี่ยรัฐฉานนะครับผมยังมีอีกหนึ่งกองกำลังที่เข้มแข็งนะครับผมและซุ่มเงียบไม่ทะเลาะกับใครเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งนะครับผมและเป็นอีกหนึ่งพันธมิตรหลักของรัฐบาลทหารพม่ารวมทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากจีนอีกกองกำลังกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับผมคือกองทัพว้าแดงหรือ United Wa State Army กลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมเป็นกลุ่มกองกำลังของชาติพันธุ์ว้าหรือชาวพม่าเชื้อสายจีนที่ปฏิบัติการนะครับผมอยู่ในพื้นที่รัฐฉานทางตอนใต้ความต้องการของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมคือการสถาปนารัฐว้าขึ้นมาแยกตัวนะครับผมออกมาจากรัฐฉานโดยที่คู่มวยหลักของพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็คือกองทัพรัฐฉานใต้ของพลเอกเจ้ายอดศึกนั่นเองนะครับต่อจากรัฐฉานลงไปเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นรัฐกยานะครับผมหรือกาเรนีโดยที่รัฐกยาเนี่ยนะครับผมก็จะมีกองกำลังต่อต้านของกลุ่มชาติพันธุ์กาเรนีอยู่สามกลุ่มหลักๆนั่นก็คือกาเรนี Army กาเรนี Nationality Defense Force และกาเรนี National People's Liberation Front ซึ่งไอ้คำว่ากาเรนีเนี่ยนะครับผมคนละอย่างกับกะเหรี่ยงนะกะเรนีเนี่ยนะครับผมอีกชื่อหนึ่งเนี่ยคือชาติพันธุ์กะยาหรือกะเหรี่ยงแดงซึ่งจะเป็นคนละกลุ่มที่แตกต่างนะครับผมจากกะเหรี่ยงซึ่งพูดกันถึงกลุ่มกองกำลังต่อไปเนี่ยนะครับผมก็คือกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนั่นเองกองกำลังของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมดสองกองกำลังด้วยกันนั่นก็คือกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ หรือ Karen National Liberation Army กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงและอีกกองกำลังหนึ่งคือ Democratic Karen Buddhist Army หรือกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธนั่นเองโดยที่กลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้เนี่ยนะครับผมจะปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงซึ่งเป็นพื้นที่นะครับผมที่ติดกับชายแดนไทยมากที่สุดและยาวลงไปถึงรัฐมอญนั่นเนี่ยก็ทำให้กลุ่มติดอาวุธกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับผมทำการต่อสู้กับกองกำลังของชนกลุ่มน้อยอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติมอญหรือ Mon National Liberation Army เป็นกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์มอญนั่นเองซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต้องการที่จะสถาปนาประเทศนะครับผมแยกตัวออกมาจากเมียนมาเป็นประเทศของชาวมอญเองนั่นเนี่ยนะครับผมทำให้คู่รบหลักของกลุ่มชาติพันธุ์มอญเนี่ยก็คือรัฐบาลกลางทหารของพม่าและชาวกะเหรี่ยงเพราะว่าแย่งพื้นที่กันด้วยก็นี่แหละครับผมเป็นตัวอย่างของกองกำลังชนกลุ่มน้อยติดอาวุธที่กำลัง active นะครับผมอยู่ในเมียนมาในปัจจุบันจริงๆเนี่ยมันยังมีอีกหลายกลุ่มมากๆเลยที่ได้ก่อตัวขึ้นมานะครับผมแล้วก็ได้สลายตัวไปแล้วหรือยังมีอีกหลายกลุ่มที่เราไม่ได้พูดถึงนะเพราะมันมีขนาดเล็กเกินไปอย่างที่เราได้บอกและรวมไปถึงนะครับผมอีกหลายกลุ่มที่แยกตัวมาจากกลุ่มเหล่านี้อีกแต่เพียงเท่านี้เนี่ยนะครับผมทุกคนก็คงจะพอเห็นภาพแล้วแหละว่าแต่ละภูมิภาคนะครับผมแต่ละรัฐเนี่ยมีกลุ่มไหนกำลังต่อสู้เพื่ออะไรกันอยู่บ้างและนอกจากนะครับผมกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะก่อตัวขึ้นมาและต่อสู้กันแล้วเนี่ยมันยังมีหลายกลุ่มนะครับผมที่ทำการจับมือกันพักรบกันนะครับผมหรือช่วยกันต่อสู้เกิดเป็นพันธมิตรกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ขึ้นมา กะเหรี่ยงกลุ่มนี้จับมือกับกรณีกลุ่มนั้นสู้กับกะเหรี่ยงด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับผมมันมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหลาย layer มากๆอันนี้เนี่ยเราคงเล่าได้ไม่หมดจริงๆเพราะมันสลับสับเปลี่ยนไปตลอดนะครับผมแต่ภาพรวมของปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ยคือกลุ่มกองกำลังติดอาวุธส่วนใหญ่ที่เราได้พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเกือบจะทั้งหมดนะครับผมทำการพักรบกันเองนะจับมือกันและต่อสู้กับรัฐบาลทหารก็เรียกได้ว่ามีศัตรูร่วมกันนะครับผมที่เกลียดมากกว่าเลยทำให้สมานฉันท์กันได้นะครับในวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดข้อมูลขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมโอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบห้ากลุ่มชาติพันธุ์เราคงเล่าได้ไม่หมดจริงๆวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ